ผมได้ยินว่าคุณได้น้องหมามาเลี้ยง ผมขอดูน้องหมาได้ไหมครับ ได้ ได้แน่นอน อยู่ไหนเหรอ ฮะ เห่าสิ ลูกหมา เออเขาไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกนะ
พวกคือผมมีเรื่องอยากจะมาสารภาพ ผมฆ่าอาซัว เฮ้ย ไอ้แก ชิ ตื่นซะหรือไม่ไม่งั้นฉันจะฆ่าแกทิ้ง เออ เอาจริงดิ นอนในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ย ก็ว่าไม่ได้นะ อาจจะ โอ้ไม่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกแบบนี้มานานแล้วนะเนี่ย
ไอ้เฮียเชเลสกี้อยากตายแล้วหรือไงวะมึงพร้อมตายแล้วใช่ไหมมาดิไอ้เฮีย
อย่าอายเลยนะ เดี๋ยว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 มึงทำอะไร แล้วเธอคิดยังไงกับเดทแรกของเราเหรอ เธอชอบมันไหม คือจอนพวกเราแต่งงานกันมานานแล้วนะ โอ้ <laughs> แน่นอนพวกเราแต่งงานกันแล้ว <laughs> ทำไมบ้องได้น่ารักขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวอะไรนะ
อุตตาใครมาเนี่ย
อะไรเอ๊ะนั่นลุงจอนนี่ โอ้เฮ้ยินดีต้อนรับกลับมาว่าแต่เป็นยังไงบ้างกับเดทแรกของนายนะ เพื่อน จอนหรือว่าฉันท้องนะเพื่อน <laughs>
หอ
ฮะ อะไรคือความฝันของนายในชีวิตนี้ที่นายอยากจะทำให้ได้ล่ะ เฮ้ย ก็ฆ่ามึงทิ้งไง แล้วหลังจากที่นายฆ่าฉันแล้ว แล้วอะไรที่นายจะทำต่อไปล่ะฮะ
เออว่ะ แล้วกูจะทำอะไรต่อไปวะ
นี่ลูกไม่ชอบมันเหรอ นี่ส้นสูงนี่มันเหมาะกับลูกนะ ลูกรู้หรือเปล่า เชฟมึงกวนตีนกูใช่ไหม โอ้แอดมินโลบอก เธอน่ารักมากเลย โอ้ เธอช่างน่ารักมากๆ007กูเถียงคาใจเลยนะว่านางไม่ได้น่ารักอย่างที่มึงคิดไอ้เหี้ยช่วยพวกกูก่อน เพื่อนนี่เธอใช้อิโมจิพูดได้ยังไงอะ โอ้ นี่คุณทำงานเป็นมาเฟียเหรอครับเนี่ย งั้นผมจะทำพิซซ่าแล้วกันนะ ผมคิดถึงครอบครัวของผม โอ้ไม่เป็นไรนะ ว่าดูเหมือนว่าผมของลูกเนี่ยจะยาวมากเลยนะ เพิ่งจะตื่นนอน มีอะไรผิดปกติเหรอ ไม่มีเลยเพื่อน ผมคิดถึงคุณมากๆเลยเอเลียต คุณมาฟี่ พวกเราเจอกันตั้งแต่วันก่อนแล้วนะ แบบว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอ ผมรู้ เฮ้ยนี่ 007 N7 นี่วันนี้ฉันทำอย่างนี้ด้วยแหละนะบลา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  พอหมอนี่เขินก็น่ารักแฮะ คือว่าหนูมีภาพตัวหนูตอนเด็กกับพี่ชายด้วยนะ อยากจะดูมันหรือเปล่าคะ โอ้แน่นอน ดูสิ โอเค นี่แหละภาพ นี่พี่ของหนูเท่ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ใช่ หนูรู้พี่เขาเป็นอีโมแล้วล่ะ เฮ้ย น่าแปลกนะที่เธอดูชิลกับสภาพอากาศแบบนี้นะ คือว่ามันทำให้อุ่นขึ้นหรือเปล่า ครับ ทำไมรู้สึกอุ่นขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ลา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  บุญบุญเอ้พ่อเขาเคยไปร้อยผอมานี่มึงล้อกูเล่นหรือเปล่าโนริโอ้ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพ่อจะเอารถกลับคืนมาให้อย่าร้องนะอย่าร้อง ฉันรู้วิธีที่จะทำให้งานปาร์ตี้ของเธอดูดีขึ้นกว่านี้นะ เธออยากจะลองทำไหมล่ะ กรีดหุบปากไอ้บ้าเอ้ยกรีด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 
พิซซ่า ขอกินพิซซ่าหน่อยเพื่อน ขอร้องนะ อย่าแตะตรงนั้นนะพวก อี ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า มีอะไรให้ผมช่วย เอ๋ นาย หน้าตาลูกค้าแปลกประหลาดนะครับเนี่ย <laughs> วันนี้ร้านไหนไม่รอดแน่ <laughs> มึงออกไปจากร้านกูเดี๋ยวนี้ เจ็บสมัด หืม พิซซ่าไหมงับ เอ๋ครับครับ งับกินตรงนี้ได้เลยครับหา ฮิฮิ
ฉันจะทำให้มันเสร็จเร็วๆนะ ฉันสัญญา เพราะงั้นแล้วมานี่ก่อนนะ ไม่นะ ทูไทม์
นี่คือตำนานใหม่ของโนริ
เฮ้ย คือฉันอยากจอยเข้า forsaken ของนายนะ
โอ้แล้วทำไมล่ะ
ก็มันดูสนุกกับตลกดีนะ
<laughs> โอเคเดียว
แกเป็นอะไร แซนด์วิชไงไอ้หน้าโง่
เซเว่น
พวกฉันรู้วิธีเลี้ยงเด็กแน่นอนเพื่อน
เซเว่นนั่นไม่ใช่ท่าจับเด็กที่ถูกต้องนะเพื่อน
ฟะฟะ
เขาจะเรียกฉันว่า Father
ฟัก
ฮะ แล้วได้โปรดเรียกพ่อนะ ฉันหวังว่าเขาจะกินเลอะเทอะ แล้วหลังจากนั้นก็เช็ดแก้มเขา อ่ะ
ว่าไงฮะพ่อ
ออกไปจากร้านกูตอนนี้เลย สะพ้ายโสพิเศษ <laughs> ให้สลับนายนะเอเลียต เออ แชน นี่มันตี 3แล้วนะ เอเลียต
โอ้แถบที่รัก ฉันกังวลเกี่ยวกับเธอมากเลยนะ
ลาก่อนเชเลสกี้ ตูจะออกไปฆ่าคนละ
ออกไปในสภาพแบบนี้ไม่ได้ การแต่งตัวนั้นไม่ได้ไอ้ชาย
ดีขึ้นยังพ่อ
เย็ดแบบนี้เลยเหรอไอ้ลูกเลว
ผมขอสักชิ้นได้หรือเปล่า โยมาทางฉันเร็วๆหน่อยเพื่อน
เอาพิซซ่าให้ฉันหน่อย
ผมต้องการพิซซ่า
โอ้ยดึงกูไปเล่นเป็นดั่งยางนะไอ้พวกชินี่
ผมต้องการจะไปเจอพ่อของผม
เฮ้ยไอเด็กนี่ออกไปจากกางเกงฉันนะเฮ้ย
นี่มันอร่อยกว่าพิซซ่าของเอเลียตอีกนะเนี่ย
เฮ้ใช่ผมรู้ว่าแล้วล่ะ เฮ้
เฮ้ยของฉันต่างหาก
ของฉัน เกิดอะไรขึ้นกัน
ภาพทั้งหมดมาจากแอปนี้นะครับ ขอบคุณคนดูที่น่ารักทั้งหลายที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่งับ บุยบุย